สวัสดีครับวันนี้เรามาดู กรงหนูดัมโบ้นะครับ อัปเกรดใหม่ ครับก็อัปเกรดจากกรงกระต่ายเก่านะครับ กรงเดิมจะเป็นกรงนกนั้นเล็กไปหน่อยนี่กรงกระต่ายนี่ก็ใหญ่ กว้างใหญ่นะครับกว้างใหญ่ สิ่งที่ ทำก็จะเป็นตะข่ายลวดนะครับ ตาเล็กนะครับเส้นขนาด ศูนย์จุดห้า มิลเนาะ ศูนย์จุดห้า มิลแล้วก็จะเป็น หนูดัมโบ้ นี่คือเอพิลนะครับหนูดัมโบ้ของผม นี่ก็จะคุ้นเคยกับผมอยู่ นะตัวใหญ่ก็ ยังอยู่นี่ตอนนี้ออกลูกมาค่อนข้างจะเยอะมากครับ นี่ครับอยู่ข้างใต้นี้จะเป็นลูกแล้วก็ผมทำกล่องเจาะรูไว้นะครับ ก็จะ อันนั้นเขาก็จะเอาคาบลูกของเขาเข้าไปในข้างในเกือบหมดแล้วนะครับ ลูกมาเยอะมาก ก็ นี่ก็เป็น นะครับ อ่าแล้วก็มาดูรอบๆนะครับ รอบๆกล่องนะครับว่า วัสดุที่ใช้ก็นะครับตามสไตล์เราไม่เน้นของแพงเน้นของเหลือใช้นะครับ เราก็ยังขี้สงสัยหน่อยนะดัมโบ้พวกนี้ขี้สงสัย เห็นไหม ใสๆ นะครับ ก็ ฝาปิดก็ใช้เป็นเหล็ก ตะข่ายนิ้วครึ่งครับเส้นผ่าศูนย์กลางนิ้วครึ่งแล้วก็ ลวดจะขนาดสองมิลชุดกาวไนท์ แล้วเราเสริมด้วยเป็นตะข่ายเล็กๆนี้นะครับ ให้เขา มา ออกมาได้นะครับ อยู่บรรยากาศร่มรื่นไว้ใต้ต้นไม้ร่มรื่นขนาดนะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวของทางภาคเหนือ ฝนก็จะไม่มีครับสบายหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีฝนแล้วเราก็ค่อยหาผ้าใบมาคลุม หลังคา อันนี้ต้นตะขบ นะครับก็ ประมาณนี้ ส่วนน้ำเนี่ยมันก็จะใช้เป็นขวดน้ำแบบนี้นะ เขาก็จะมาจัดการ รับประทานกันเองนะครับ ก็จะโผล่หัวมาประมาณนี้ เสียงแบ็คกราวด์ไม่ต้องตกใจนะไก่ นี่ <laughs> ไก่ก็มาดูเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ประมาณนี้ อืมก็จะมา อืม เขาก็จะสงสัยเรานะว่าเราทำอะไรอยู่ กินไม่ได้ก็นึกว่าของกินนะฮะเขาก็จะนึกว่าของกิน โอเคครับก็ลองเอาไป นะครับดัดแปลงดูนะครับ ไม่ห่วงลิขสิทธิ์ครับ เอาลองไปใช้ดู นี่ลูกล้อนี่เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์อยู่เมื่อก่อน สัปดาห์ที่แล้ว เก็บมันหมดอายุขัยมาแล้วมันตายคนเดียว นะครับ ก็ก็ลองมาให้หนูดัมโบ้ วิ่งเล่นคงจะ ไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดหางหางเขาจะยาว โอเค ก็ เบื้องต้นก็มี ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นสัตว์เลี้ยง หนึ่งที่น่าสนใจ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง พอพอที่จะหาซื้อได้ ลูกก็ตัวละ หลักสิบนะครับ หลักสิบไม่ถึงร้อย แต่ว่าถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ใหญ่หน่อย ก็จะแพงหน่อย ก็ก็หลักร้อยต้นๆนะ ไม่ถึงห้าร้อย ไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำนะ ร้อยต้นๆนะ ถ้าเป็นซื้อที่ฟาร์มก็ไม่แพงเลย แต่ถ้าซื้อที่ร้านก็ ต้องเข้าใจทางร้านด้วย อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อน ปิดตรงนี้นะครับ ฝากรงนี้เขาก็นะครับ ผมก็จะ ทำให้มีน้ำหนัก กันเขาก็เลยมามัดขวดน้ำใส่น้ำไว้นะครับ แล้วก็ เพื่อให้มันมีน้ำหนักกดทับฝาไว้ไม่ให้เขาเปิดได้ นะครับ อ่าโอเค นี่ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ